สวัสดีครับหมอวี Healthy ครับ คิดว่าทุกคนเนี่ยคงต้องเคยผ่านตา Facebook ของคุณชาครับ Lowcost cosplay เป็นบุคคลดังระดับโลกเลยนะครับ มีคนติดตามใน Facebook เนี่ยมากกว่า 7 ล้านคน การนำอุปกรณ์ใกล้ๆตัวเนี่ยมาดัดแปลงครับ แล้วก็ปรับให้เหมาะกับต้นฉบับ แต่ก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของคุณชา Lowcost cosplay เองครับ จะเห็นว่าการสร้างสรรค์แต่ละอันเนี่ยโอ้โหคะแนนเต็มร้อย แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของคนต่างชาติและก็คนทั่วโลก มีคนตั้งข้อสงสัย โดยปกติแล้วเนี่ยคุณชาเนี่ยจะเป็นคนที่รูปร่างค่อนข้างอ้วนครับตัวใหญ่ แล้วก็อยู่ดีๆเนี่ยคุณชาก็ผอมลงอย่างมากเลยครับ น้ำหนักตัวเนี่ยลดลงไปน่าจะประมาณ 20-30 กิโลกรัม ทุกคนก็เข้าไปถามครับว่าเอ๊ะทำยังไงเนี่ยน้ำหนักตัวถึงจะลดประมาณนี้อยากทำบ้างเลยเข้าโปรแกรมอะไรอยู่หรือเปล่า แต่จริงๆคุณชาเนี่ยไม่ได้เข้าโปรแกรมอะไรเลยครับ เป็นภาวะป่วยที่เกือบเสียชีวิตต้องไปนอนห้อง ICU เลยครับ จากภาวะเลือดเป็นกรดจากน้ำตาลสูง หรือที่ภาษาการแพทย์เนี่ยเราจะเรียกว่า Diabetes Ketoacidosis หรือชื่อย่อว่า DKA ครับ ทั้งที่คุณชาเนี่ยอายุแค่ 34 ปีเท่านั้นครับ แล้วสาเหตุของการเกิดโรคนี้คืออะไร จะมีอาการอะไรเตือนเรามาก่อนหรือเปล่าครับ และหากป้องกันเนี่ยต้องป้องกันอย่างไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบให้ครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลจากช่อง YouTube หมอโอ๊ทครับ โดยคุณชาให้ข้อมูลว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ควบคุมอาหารเลยครับ แล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายด้วย โดยบางวันนะน้ำเปล่าๆเนี่ยแทบไม่ได้ดื่มเลยครับ กินน้ำหวานเนี่ยวันละเป็น10 ขวด แล้วก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นประมาณเดือนมีนาคม 2567 คุณชาเนี่ยบอกว่าอยู่ดีๆเขาก็มีอาการอ่อนเพลียครับไม่มีแรง และที่สำคัญเนี่ยมีอาการปวดท้องครับจุกแน่นท้อง และก็อาเจียนออกมาในปริมาณที่มากครับ ก็เลยไปส่งโรงพยาบาลครับ จากการตรวจเนี่ยพบว่าน้ำตาลในเลือดครับสูงมากกว่า 600 ซึ่งคนปกติถ้ากินอาหารมาปกติเนี่ยน้ำตาลต้องไม่เกิน 200 ครับ แล้วก็เจาะดูระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์ครับ โดยค่าปกติครับตัวนี้ค่าต้องไม่เกิน 150 แต่ของคุณชาพุ่งสูงถึง 3,000 ครับจริงๆแล้วเนี่ยคุณชาเคยมาเจาะเลือดตรวจเพื่อรักษาโรคเกี่ยวกับผิวหนัง แต่ว่าเป็นการเจาะเลือดครับนำเลือดตัวเองเนี่ยไปปั่น แล้วก็มาฉีดรักษาบริเวณผิวหนังที่อักเสบ ที่เรียกวิธีนี้ว่า PRP ซึ่งตอนนั้นเนี่ยหมอโอ๊ตก็บอกครับว่าเลือดเนี่ยมันขุ่นนะ สงสัยว่าจะมีไขมันในเลือดสูง ให้รีบไปตรวจสุขภาพเพื่อทำการรักษาจะดีกว่าฝั่งทางนี้ครับเป็นระดับของเลือดที่ไขมันปกติครับไม่สูง ลักษณะก็จะใสๆครับ แต่ฝั่งทางขวามือเนี่ยจะพบว่าลักษณะเนี่ยขุ่นครับคล้ายๆน้ำนม โดยลักษณะแบบนี้เราจะเรียกว่า milky serum ครับ คือลักษณะขุ่นเหมือนน้ำนม โดยพบว่าคนที่มีระดับไตรกลีเซอไรด์เนี่ยสูงเกิน 400ถึง500 แล้วเนี่ยจะเริ่มมีความขุ่นแล้วแต่ขุ่นข้นเลยนะครับต้องเกิน 2,000 ขึ้นไป ก็คือพูดง่ายๆ ยิ่งระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์สูงมากขึ้นเท่าไหร่ ความขุ่นเนี่ยก็จะมากขึ้นเท่านั้น และความขุ่นอย่างเงี้ยมาทำให้เกิดอะไรบ้าง ก็ตรงไปตรงมาครับเลือดก็จะมีความหนืดเกิดขึ้น โดยที่เรากลัวมากที่สุดเนี่ยภาวะนี้ครับทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองตีบได้เลยครับหรือเรียกว่าสโตรกความน่ากลัวอยู่ตรงนี้ครับคนที่มีระดับไขมันตัวนี้สูง ไม่มีอาการไม่เวียนหัวไม่ปวดหัวสบายดี นอกจากนี้คนที่มีน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยอาจจะไม่มีอาการอะไรเลยก็ได้เช่นกัน อาการที่สำคัญของคุณชาที่บอกมาคือ มีภาวะตับอ่อนอักเสบร่วมด้วยครับ โดยพบว่าคนที่มีภาวะเลือดเป็นกรดจากเบาหวานเนี่ยมีโอกาสเสียชีวิตเนี่ยน้อยนะครับ 1-2% เท่านั้นเอง แต่คนที่มีภาวะตับอ่อนอักเสบร่วมด้วยเนี่ยพบว่าอัตราการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น 10 เท่าเลยครับ ก็คือมีโอกาสเสียชีวิตเนี่ย 10-20% แล้วคนกลุ่มไหนเนี่ยจะเกิดภาวะที่เรียกว่าเลือดเป็นกรดจากเบาหวานได้บ้าง ปกติก็มี 2 กลุ่มครับ กลุ่มแรกคือคนที่เป็นโรคเบาหวานชนิดที่ 1 โรคเบาหวานชนิดที่1เนี่ยเกิดจากภาวะที่ตับอ่อนไม่สามารถผลิตอินซูลินได้เลย ซึ่งอาจจะมาจากพันธุกรรม เช่น พ่อแม่เป็นโรคเบาหวานชนิดที่1ครับ อันนี้ก็สามารถถ่ายทอดมาให้ลูกได้ หรือเกิดจากภาวะที่ภูมิคุ้มกันครับทำลายเซลล์ตับอ่อนด้วยตัวเอง พบได้ในเด็กและก็ในวัยรุ่น ส่วนโรคเบาหวานชนิดที่ 2 เกิดจากภาวะที่ดื้อต่ออินซูลินครับ อินซูลินไม่สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ อาจเกิดจากพันธุกรรมพ่อแม่เป็นก็มีโอกาสถ่ายทอดได้เช่นกัน น้ำหนักตัวที่มากเกินเกณฑ์ โดยพบว่าคนที่มี BMI ครับ หรือว่าดัชนีมวลกายเนี่ยเริ่มเกินเกณฑ์แล้วครับ คือมากกว่า 25 เนี่ยถึง 29.9 เนี่ยจะมีโอกาสเป็นเบาหวานเพิ่มขึ้นประมาณ 1.5 ถึง 2 เท่า และหาก BMI เนี่ยมากกว่า 30 มีโอกาสเป็นเบาหวานเนี่ยเพิ่มขึ้น 3-10 เท่า ถ้าเทียบกับคนที่ดัชนีมวลกายต่ำกว่า 25 นะครับ แต่ก็ต้องดูสาเหตุอื่นด้วยครับ เช่น พันธุกรรม ลักษณะการกินอาหาร การออกกำลังกาย น้ำหนักตัว และก็พบว่าคนที่อายุมากกว่า 45 ปีขึ้นไปเนี่ย ก็จะมีโอกาสเป็นเบาหวานชนิดที่ 2 เพิ่มขึ้นด้วยครับ ของคุณชาจากการตรวจเนี่ยก็คือเป็นเบาหวานชนิดที่ 2 คราวนี้มารู้หลักการคร่าวๆของอินซูลิน อินซูลินนี่ก็คือฮอร์โมนที่ผลิตมาจากตับอ่อนทำหน้าที่ในการยับยั้งการสลายตัวของไขมัน นอกจากนี้ยังมีหน้าที่ที่สำคัญคือ เอาพลังงานคือน้ำตาลจากเลือดเนี่ยเข้าสู่เซลล์ ในกรณีของอินซูลินที่มีปัญหาเนี่ยครับจะทำให้น้ำตาลเนี่ยเข้าสู่เซลล์ไปใช้พลังงานไม่ได้ เมื่อน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ให้พลังงานไม่ได้ อันนี้เป็นอันตรายต่อชีวิตครับ ร่างกายเลยการปรับตัว ให้มีการใช้กรดไขมันแทนครับเป็นพลังงาน ซึ่งกรดไขมันตัวนี้ครับจะเข้าสู่กระแสเลือดเพิ่มขึ้นอย่างมาก แล้วก็ใช้พลังงานไขมันตัวนี้แทนน้ำตาล จะทำให้ระดับคีโตนในเลือดเนี่ยสูงขึ้น แต่คีโตนในเลือดครับจะมีคุณสมบัติเป็นกรด เมื่อระดับคีโตนในเลือดสูงขึ้นไปเรื่อยๆนั้นเนี่ยเลือดก็จะมีความเป็นกรดเพิ่มขึ้นครับ ซึ่งร่างกายไม่ชอบครับ อาการก็จะมีหลากหลายเลยครับ ตั้งแต่มีอาการเหนื่อยหอบ คลื่นไส้อาเจียน มีอาการปวดท้อง แล้วก็มีความน่ากลัวครับ ถ้าเลือดเป็นกรดมากจนเกินไปเนี่ยจะส่งผลทำให้อวัยวะต่างๆในร่างกายเนี่ยล้มเหลวได้ครับ โดยเฉพาะหัวใจ พลังงานจากน้ำตาลเนี่ยใช้ไม่ได้ครับ ร่างกายเนี่ยก็จะมีการสลายไขมันเกิดขึ้นอย่างมากครับทำให้ระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์เนี่ยสูงขึ้นอย่างมาก นอกจากไขมันไตรกลีเซอไรด์ที่สูงแล้วเนี่ยจะมีโอกาสทำให้เกิดเส้นเลือดสมองตีบแล้วเนี่ยยังส่งผลต่อตับอ่อนได้เช่นกันครับ โดยทำให้เกิดความหนืดเพิ่มขึ้นทำให้การทำงานของตับอ่อนเนี่ยทำงานได้ผิดปกติไป เกิดการอักเสบส่งผลทำให้เอนไซม์เนี่ยที่ปกติแล้วเนี่ยจะหลั่งออกมาช่วยย่อยอาหารเนี่ยกลับมาย่อยตับอ่อนเองครับทำให้เนื้อเยื่อของเซลล์ตับอ่อนเนี่ยเกิดปัญหาได้ เป็นสาเหตุที่ทำให้คนไข้เสียชีวิตได้ นอกจากนี้ภาวะที่น้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงเฉียบพลันครับ น้ำเนี่ยจะดึงเข้ามาในระบบมากขึ้นทำให้คนไข้เนี่ยมีการปัสสาวะอย่างมากเลยครับ ในบางคนเนี่ยพบว่าปัสสาวะทีหนึ่งนะ 4-5 ลิตรเลยครับ แล้วคนไข้ก็จะมีการหิวน้ำอย่างมาก หากดื่มน้ำเนี่ยไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายเนี่ยคนไข้ความดันโลหิตก็จะตกได้ครับ ส่วนการวินิจฉัยครับ บางคนเจาะน้ำตาลมาสูงเนี่ยโอ้โหกลัวจะเป็นภาวะนี้ใช่เลยหรือเปล่า จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ ในการวินิจฉัยของโรคเลือดเป็นกรดจากเบาหวานเนี่ยต้องมีครบทั้ง 3 ข้อครับ คือข้อแรกเนี่ยน้ำตาลในเลือดเนี่ยต้องสูงมากกว่า 250 ข้อที่ 2 ครับ ตรวจดูระดับคีโตนที่อยู่ในเลือดหรือในปัสสาวะ ข้อที่ 3 คือเป็นการเจาะดูค่า pH ความเป็นกรดความเป็นด่างของเลือดเนี่ยต้องพบว่ามีค่าเป็นกรด เพราะฉะนั้นแล้วอย่ามั่งตกใจนะ คนไหนเจาะเลือดมาแล้วน้ำตาลสูงเนี่ยกลัวจะเป็นภาวะนี้ โดยปกติภาวะนี้ครับต้องมีอาการอื่นร่วมด้วยครับ เช่น หอบเหนื่อย มีอาเจียน มีคลื่นไส้ มีเวียนหัว มีซึมลงครับ จะเป็นอาการสงสัยภาวะนี้ แต่หากคนไหนเนี่ยเจาะแล้วพบว่ามีอาการร่วมที่ผมบอกไปเนี่ยอันนี้เป็นภาวะฉุกเฉินครับ ต้องรีบไปโรงพยาบาลทันที ต่อมาเป็นการรักษาครับ ผมจะไม่ขอลงรายละเอียดเยอะ จะบอกคร่าวๆว่าต้องทำอะไรบ้าง เมื่อตรวจครบ 3 ข้อที่ผมบอกแล้วเนี่ย สงสัยเป็นภาวะเลือดเป็นกรดจากเบาหวานเนี่ย อันดับแรกก่อนเลยครับ ต้องให้สารน้ำในปริมาณที่มาก คนไข้จะมีการขาดน้ำอย่างมาก การให้สารน้ำเนี่ย ถ้าให้ปริมาณเพียงพอนะครับ จะสามารถลดน้ำตาลได้อย่างมาก ข้อที่2ครับเป็นการให้อินซูลิน โดยปกติเนี่ยเราก็จะผสมในน้ำเกลือแล้วก็มีการฉีดร่วมด้วย ก็คือเป็นการลดน้ำตาลในเลือดนั่นเองครับ โดยปกติเนี่ยสาเหตุของการเกิดโรค DKA ครับ หรือว่าภาวะเลือดเป็นกรดจากเบาหวานเนี่ยสาเหตุเนี่ยจะมี 5 ข้อหลักๆ ที่เราจะเรียกว่า 5I ก็คือมีตัว I 5 ตัว เดี๋ยวผมจะบอกไว้นะครับ อันนี้ก็รู้ไว้ครับ เพราะว่าเป็นประโยชน์พอสมควรเลย I ตัวแรกครับเราเรียกว่า infection คือเป็นภาวะติดเชื้อครับ โดยพบว่าภาวะติดเชื้อเนี่ยจะเป็นสาเหตุหลักครับที่ทำให้คนไข้เนี่ยเบาหวานเนี่ยเป็นโรคภาวะเลือดเป็นกรดจากเบาหวานได้มากที่สุด เช่น มีปอดอักเสบ มีทางเดินปัสสาวะติดเชื้อ พวกนี้ก็เป็นปัจจัยกระตุ้นทำให้เกิดโรคภาวะเลือดเป็นกรดจากเบาหวานได้ I ตัวที่2ครับคือ ignorance คือภาวะละเลยไม่สนใจ เกิดจากภาวะที่คนเป็นเบาหวานแล้วเนี่ยไม่ฉีดยาอินซูลินครับหรือว่าขาดอินซูลิน โดยเฉพาะเบาหวานชนิดที่1ครับอันนี้สำคัญมากๆเลยต้องฉีดอินซูลินทุกวัน I ตัวที่3ครับ ischemia หรือ infarction ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือว่าเป็นภาวะการขาดเลือดครับ โดยพบว่าคนไข้ที่เป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดแบบเฉียบพลันเนี่ยหรือเส้นเลือดในสมองครับตีบมีโอกาสที่จะทำให้เกิดโรคภาวะเลือดเป็นกรดจากเบาหวานได้เช่นกัน I ตัวที่ 4 ครับคือ intoxication โดยพบว่าคนที่ดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่มากมีโอกาสเป็นภาวะนี้ได้เช่นกัน และ I ตัวที่ 5 ครับคือ illness การเจ็บป่วยครับร่วมกับโรคอื่นๆเนี่ยก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรค DKA ได้เช่นกัน และสุดท้ายได้ผมขอสรุปสั้นๆ เกี่ยวกับโรคนี้ครับ โดยข้อที่1เนี่ยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมครั้นี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนต้องทำก็คือการควบคุมอาหาร การออกกำลังกาย การพักผ่อน แล้วก็การควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน รวมถึงหากมีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานแล้วเนี่ยต้องพบแพทย์เพื่อทำการรักษาต่อเนื่องข้อที่2ครับเป็นข้อแนะนำนะ คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยควรที่จะมีเครื่องเจาะน้ำตาลไว้ที่บ้านเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยบ้านละ1เครื่องครับข้อที่3ครับหากพบความผิดปกติไป เช่น คนในบ้านเนี่ยเป็นเบาหวานอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะคุมได้ดีตลอดเลย กินยาก็กินครบ ไม่เคยขาดยาเลยนะครับฉีดยาครบ แต่หากมีการติดเชื้อแล้วเนี่ยจะกระตุ้นทำให้น้ำตาลสูงเกินผิดปกติได้ครับ มีอาการผิดปกติไป อันนี้ต้องระวังเลยนะครับ เช่น เวียนหัว ซึมลง มีปวดท้อง มีคลื่นไส้อาเจียนนะครับ มีท้องเสีย หรือมีอาการอื่นร่วมด้วยครับ เช่น ดื่มน้ำมากกว่าปกติ แล้วก็ปัสสาวะเนี่ยมากกว่าปกติ อันนี้ต้องรีบมาโรงพยาบาลครับแล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็อันนี้ก็สำคัญเช่นกันครับ ในคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยในช่วงที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายเนี่ยบางคนกินอาหารน้อยลง แต่ว่ากินยาเนี่ยหรือฉีดยาเท่าเดิม อันนี้ก็ต้องระวังครับ อาจจะเกิดภาวะที่น้ำตาลในเลือดเนี่ยต่ำกว่าปกติ ที่เราเรียกว่าไฮโปไกลซีเมีย เสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วการมีเครื่องเจาะน้ำตาลในบ้านเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกันครับ หากมีสงสัยภาวะที่น้ำตาลต่ำหรือสูงผิดปกติเนี่ยก็จะสามารถตรวจสอบได้เบื้องต้นก่อน วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ เกี่ยวกับภาวะเลือดเป็นกรดจากเบาหวานหรือน้ำตาลในเลือดสูง มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ตอนนี้ผมทำสมาชิกช่องแล้วนะครับ ก็คือครอบครัวหมอวีหมีขาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคนที่เป็นสมาชิกเนี่ยจะมีสารักเป็นรูปน้องหมีอยู่นะครับ แล้วก็มีอีโมจิน่ารักน่ารักนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ ลองมาสมัครกันได้ครับ แล้วก็จะมีคลิปพิเศษครับของคนที่เป็นสมาชิกเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นน้องแมวครับนะเป็นหลักๆเลย แล้วก็อาจจะมีเรื่องการออกกำลังกายบ้าง การพูดคุยสบายๆบ้างครับ สุดท้ายก็เป็นกำลังใจให้ผมและก็น้องหมีขาวด้วยนะครับ โดยการกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็กด Super Thanks และที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่ง หากมีคลิปใหม่ๆแล้วเนี่ยจะได้มารับชมรับฟังก่อนใครเลย วันนี้ก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้ครับ